อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ พบกับรายการ Talib Talk ในหัวข้อเรื่อง ดนตรีกับการครอบงำหัวใจนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหัวข้อนี้เนี่ยได้มีการเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วนะครับ แล้วก็ได้โพสต์ลงในเพจของตาลิบ แต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าจะเป็นการอ่านคลิปเสียงเผื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบในการอ่าน แต่ว่าชอบในการฟังซะมากกว่า นะครับ เลยใช้โอกาสนี้ในการอัดพอดแคสต์ในหัวข้อ ดนตรีกับการครอบงำหัวใจ และเพิ่มเติมข้อมูลที่อยากจะเสริมจากการเขียนบทความเมื่อครั้งก่อนนะครับ อย่างไรแล้วนะครับผม สิ่งที่ว่าผม อยากจะพูดคุยในวันนี้เนี่ยก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนชวนคิด นะครับว่า ดนตรีที่อยู่ณปัจจุบันเราเนี่ยคือมันเป็นดนตรีที่ทำไมดนตรีจึงได้อยู่กับเราเป็นวิถีชีวิตหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในตั้งแต่อนุบาลนะครับ เราก็จะคลุกคลีกับเสียงเพลง ดนตรีมาโดยตลอดจนถึงประถมมัธยมมหาลัย แล้วหลังจากนั้นก็ นิยมชมชอบกัน แต่อย่างไรแล้วเนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยมันคือการ normalization มันคือการทำให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องปกติ เนื่องจากว่า โลกาภิวัตน์ที่มันมีสื่ออินเทอร์เน็ต การเข้าถึงง่ายที่มากขึ้นสำหรับเด็กยุคใหม่ เลยทำให้ว่า ผมได้มองปรากฏการณ์เหล่านี้เนี่ย สามารถที่จะถอดบทเรียนอะไรได้หลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะดนตรีที่มันเข้ามาสู่ของการครอบงำหัวใจของคนมุสลิม นะครับ แล้วก็เราก็จะพบว่ามันไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับเราเลยนะครับ การที่ว่าผมอ่านพอดแคสต์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้คนไปฟังดนตรีหรือว่าพูดในเชิงของในเชิงบวกสำหรับการฟังดนตรีไม่เลยนะครับ แต่ว่าเรากำลังที่จะชำแหละ แล้วก็บอกกับทุกคนว่าดนตรีเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเพ้อเจ้อ สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย รู้สึกอยู่ในโลกของการจินตนาการ ที่ไม่ใช่ของความเป็นจริง และรวมไปถึงดนตรีเนี่ยทำให้เราเนี่ยหลงลืมพระเจ้าหลงลืมอัลลอฮ์ หลงลืมการให้ความสำคัญเรื่องของศาสนาอิบาดะห์ มากขึ้นนะครับผม แล้วเราก็จะสามารถพิสูจน์อีกได้ว่า และไอ้ดนตรีเนี่ยมันมีบทบาทอย่างไรกับ การเมืองเศรษฐกิจ แล้วไอ้บทบาทเหล่านี้เนี่ยมันคืบคลาน มันมีการวิวัฒนาการเข้าสู่ในโลกสมัยใหม่เนี่ยอย่างไรในกระบวนการของเสรีนิยมและทุนนิยมอย่างไรแล้วเนี่ยก่อนที่ผมจะเริ่ม เข้าสู่เนื้อหาหลักนะครับ ผมจะเป็นการนึกให้ทุกคนเนี่ยนึกย้อนกลับไป ประมาณสัก ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปในช่วงของ 20 ปีที่แล้วเนี่ยสังคมมุสลิมมาลายูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เราก็จะพบอยู่ข้อหนึ่งว่าวัยรุ่นเนี่ยพอเวลาเขาจะดีดกีตาร์จะร้องทำเพลงนะครับ พวกเขาเนี่ยจะไม่มีการ เปิดเผยจะเป็นการแอบซุ่มอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มเล็กๆของพวกเขา เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนในเวลานั้นเนี่ย บทบาทของบาบอบทบาทของนักการศาสนาในช่วงเวลานั้นเข้มข้นมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครดีดกีตาร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ถูกมองว่าแปลกจะเป็นคนที่ถูกมองว่าเป็นคนที่ทรยศต่อศาสนา นะครับผมในเวลานั้นเนี่ยคือคนเนี่ยเวลาวัยรุ่นจะเล่นกีตาร์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแล้วก็เขาจะมีความเชื่อหนึ่งก็คือว่าใครเล่นกีตาร์เนี่ยคือนรกกีตาร์เนี่ยมันคือกุญแจไข ประตูของนรกในเวลานั้นคือเขามีความเชื่อในลักษณะแบบนี้อยู่แล้วก็เราก็จะพบอีกประการหนึ่งก็คือว่าคนเนี่ยก็ชอบที่จะใส่เสื้อวงวินเทจยุค 90 80 เนี่ย นะครับซื้อซีดีมาใส่เสื้อวงมา แล้วก็แขวนสร้อยคอนะครับใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย มันไม่เหมือนกับสมัยนี้สมัยเนี้ยมันเป็นการเสรีที่จะเปิดคือคุณไม่กลัวคือเป็นการที่ไม่กลัวเลยว่าบาบอหรือว่านักการศาสนาในสังคมมุสลิมสามจังหวัดเนี่ยจะว่าอย่างไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในช่วงของ 20 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของการใส่กางเกงขาสั้นการดีดกีตาร์การใส่สร้อยคอการใส่เสื้อวงที่มีลายหัวกะโหลกอะไรพวกนี้ที่เป็น ที่เป็นเสื้อวงที่ต่อต้านศาสนา และก็รูปภาพที่เป็นอย่างเช่นวงเมทัลลิก้าดิสซิพลินหรือจะเป็นมันผมไม่อยากเอ่ยชื่อของทุกคนก็ไปนั่งตามกันหากันอีกแต่ว่าเอาเถอะ คือผมกำลังจะบอกว่าไอ้เสื้อวงไอ้พฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำในยุคนั้นนะใครที่ทำพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยคือจะโดนลงโทษจะมีการมองว่าแปลกจะมีการบอยคอตจากสังคมจะมีการหักห้ามนะครับผมซึ่งมันรุนแรงมาก คำถามที่สำคัญก็คือว่า อะไรคือเหตุผลหลักที่ทำให้อิทธิพลของบาบอนักการศาสนาเนี่ยถูกลดลงตั้งแต่นั้นมานะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าในปัจจุบันเองเนี่ยความเป็นเสรีนิยมเนี่ย ก็คือเสรีภาพในการสวมใส่เสรีภาพในการใช้ชีวิต กับศาสนาเนี่ยมีเสรีภาพมากขึ้นโดยที่ไม่ได้สนว่าสิ่งนั้นจะผิดหรือว่าถูก และรวมไปถึงใครที่จะมาเตือนเนี่ย ก็จะมองว่าเป็นคนแปลกเป็นคนที่สุดโต่งนะครับผมแล้วล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะพบ ช่วงหนึ่งที่มีดราม่ากันก็คือว่าขายเสื้อวง นะครับผมก็คือขายเสื้อวงที่มีลายรูปที่เป็น Snoop Dogg แล้วตีประมูลไปเกือบ 300,000 นะ ที่มันดราม่าตอนนั้นก็คือว่า ในกลุ่มของซาลาฟีเองเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยก็คือการขายเสื้อผ้าดนตรีเนี่ยมันคือการขายการค้าขายที่ฮารอม แล้วก็จะมีอีกกลุ่มนึงที่เราเห็นก็บอกว่าเฮ้ย พวกคุณเนี่ยสุดโต่งไปพวกคุณเนี่ยไม่มีความเป็นสุนทรียะพวกคุณไม่มีความบันเทิงในชีวิตเลยอิจฉาคนมั่งคือสารพัดอย่างพวกเขาพยายามที่จะทำให้ไอ้สิ่งเหล่านั้นน่ะถูกต้องทั้งที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูใน ชูรูตของมันเนี่ยว่าไอ้เสื้อวงเนี่ยขายได้หรือเปล่าหรือว่า หลักการค้าขายเนี่ย ฮาลาลฮารอมเนี่ยมีอย่างไรก็ต้องไปเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยเกิดการตั้งคำถามใหญ่ๆเลยนะครับว่า อิทธิพลของดนตรีเนี่ยมันมาหล่อหลอมสังคมมุสลิมอย่างไรจึงทำให้ว่าณปัจจุบันเองเนี่ยมันเกิดความเป็นปกติความเป็น normalization แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้มันสามารถอธิบายด้วยหลักคิดแนวคิดหนึ่งนะครับผมของมิเชลฟูโกนะครับ มิเชลฟูโกเนี่ยก็คือเป็นนักสังคมศาสตร์สกุลของ postmodern นะครับผมเขาพยายามที่จะรื้อถอนและก็ชำแหละ ไอ้ปัญหาดังกล่าวว่ามันมีผลอย่างไรที่มันเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าเขาอธิบายแนวคิดคำว่าอำนาจชีวะก็คือ bio power นะครับผมเขามองว่าไอ้ดนตรีเนี่ยคืออำนาจชนิดหนึ่งที่เปรียบเสมือนคาถาที่ครอบงำความรู้สึกและหัวใจของควบคุมสภาวะกายภาพและสติปัญญา ให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเคลิ้มกับเนื้อหาดนตรีเพลง นะครับผมอำนาจชีวะเนี่ยอำนาจของจิตมนุษย์ที่อยู่ในใจและมาควบคุมตนเองอำนาจในทัศนะของฟูโกเนี่ยได้ขยายความนะครับก็คือว่า เป็นการวิเคราะห์ว่าอำนาจเนี่ยมีการดำเนินการแทรกแซงเข้าสู่ อย่างไรกับมนุษย์นะครับผม แล้วมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับความเป็นปัจเจกในสังคมด้วยเช่นกัน นะครับอำนาจชีวะวัตถุประสงค์และก็ความหมายของมันก็คือเป็นอำนาจที่มุ่งเป้าไปยังเรือนร่างของมนุษย์โดยการไปควบคุมจิตใต้สำนึกที่เป็นลักษณะ วานอนสอนง่ายนะครับผมฟูโก้นิยามว่าเป็นร่างกายโอวาทก็คือร่างกายที่ เราไม่จำเป็นที่จะเป็นการเผชิญหน้าทางกายภาพไม่จำเป็นที่จะมานั่งบังคับทางต้องมานั่ง บังคับเชิงของกายภาพ นะครับแต่ว่าอำนาจที่ฟูโก้หมายถึงก็คือการเข้าไปควบคุมในจิตใต้สำนึกก็คือทำให้เกิดร่างกายโอวาทกระทำสิ่งที่ตัวเองกำลังนึกคิดอยู่ในใจ โดยที่ไอการนึกคิดอยู่ในใจเนี่ยมันมาจากอำนาจที่มาควบคุมจากภายนอกอยู่นะครับคำว่าร่างกายโอวาทที่ฟูโก้หมายถึงก็คือ เป็นอำนาจดนตรีที่สามารถทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเวลาฟังเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายตามเสียงเพลงขับร้องออกมานะครับอย่างเช่นว่ากระดิกเท้าตามจังหวะ กำหนดพฤติกรรมของการเต้นรำปลุกเร้า แล้วก็คนเนี่ยร้องไห้ในขณะที่ว่าเขาเนี่ยก็มีความสุขอยู่จึงไม่แปลกนะครับว่าไอ้ดนตรีเนี่ยมาทำให้เกิดสภาวะหนึ่งก็คือไม่ได้แปลกใจเลยว่าไอ้ดนตรีเนี่ยมาทำให้เกิดความอ่อนไหวในทางจิตได้เราก็จะพบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อมันมีการครอบงำหัวใจมนุษย์แล้วเนี่ยมันก็จะมีบทบาทในทางการเมืองถ้าถามว่าเพลงเนี่ยมันมีบทบาทกับการเมืองอย่างไรเนี่ยเอาง่ายๆนะครับว่า ตั้งแต่ที่พวกคุณเนี่ยมีรัฐะมีอาณาเขตมีอาณาธิปไตยมีดินแดนที่ชัดเจนเนี่ย เพลงก็เป็นหนึ่ง ในตัวที่ขับเคลื่อนให้เกิดความเป็นกลุ่มก้อนความรู้สึกเดียวกัน เราก็จะพบว่าในแต่ละรัฐเนี่ย ก็มีเพลงชาติเป็นของตัวเองต่อมาไอ้เพลงชาติตรงนี้เนี่ย มันก็คือเพลงที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นพวกเดียวกันมีสายเลือด ร่วมกันนะครับโตนิโอกรัมชีเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในอิตาลีนะครับ ก็คือเขาอธิบายเกี่ยวกับเพลงมีบทบาทการเมืองอย่างไรนะครับก็คือ เขาเนี่ยใช้การศึกษาแบบธรณีวิทยานะครับผม เขาบอกว่า เพลงเนี่ยมันมีบทบาททางการเมืองก็คือ เพื่อให้เกิดการจัดวางความคิดทางการเมืองใหม่และก็เป็นการเปลี่ยนแปลงมวลชนซะส่วนใหญ่ของประเทศนั้นๆนะครับผม โดยที่ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มันมาจากการสร้างเสียงเพลงเขียนเสียงเพลงขึ้นมาแสดงถึงความเป็นรักชาติเพลงรักเดียวใจเดียวเพลงรวมไปถึงเพลงที่ต่อต้านศาสนานะครับไอสิ่งทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดระหว่างเขาเรียกว่าเพลงกับรัฐเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กัน รวมไปถึงเพลงเนี่ยถูกผลักดันเข้าสู่ ระบบทุนนิยมด้วยอีกเช่นกัน นะครับผม ก็คือเพลงเนี่ยจะต้องถูกผลิตซ้ำในระบบทุนนิยมซึ่งเราก็จะพบว่าคือเราสามารถกล่าวได้ว่า หลังศตวรรษที่ 21 เป็นต้นมาเนี่ยการสร้างความเป็นสมัยใหม่นิยมเนี่ย ก็คือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่นิยมเชิงอำนาจต้องการให้มีการควบคุมมนุษย์ในสังคมสามารถแบ่งชนชั้นได้ ความแปลกแยกความเป็นกลุ่มเป็นก้อน ซึ่งมนุษย์เนี่ยก็ต้องตกอยู่ภายใต้ของการควบคุมอำนาจในรัฐสมัยใหม่เพื่อเอื้อระบบ ให้ทุนนิยมเนี่ยดำเนินผ่านเสียงเพลงให้มากขึ้นอย่างไรแล้วเนี่ยผมขอแวะไปกล่าวถึง ในส่วนของดนตรีในอุตสาหกรรมและวัฒนธรรมนะครับผม มันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันที่ว่าผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนฟังนะครับผมก็คือในโลกยุคของปัจจุบันเนี่ยการสื่อสารและก็สื่อบันเทิงเนี่ย มันได้แทรกซึมเข้ามาในทุกพื้นที่ของชีวิตประจำวันของเรานะครับดนตรีไม่เพียงแค่เป็นรูปแบบของศิลปะเท่านั้นนะครับแต่ว่าดนตรีเนี่ยเป็นเครื่องมือในการแสดงออกทางอารมณ์ด้วยเช่นกันและก็เป็นกลไกสำคัญของการผลิตอุตสาหกรรมวัฒนธรรมที่มันเกิดขึ้นอยู่ในศตวรรษที่ 21 เป็นต้นมานะครับผมซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำหน้าที่โดยการสร้างความบันเทิงในลักษณะที่ดูเหมือนว่าจะไร้พิษภัยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแฝงด้วยอำนาจการครอบงำทางอุดมการณ์อย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของรัฐและระบบทุนนิยมเข้ามานะครับ แนวคิดเรื่องของอุตสาหกรรมวัฒนธรรมเนี่ยคือถูกเสนอขึ้นโดยนักคิดสายมาร์กซิสนะครับจากสำนักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลก็คือว่าเช่นนักคิดอย่างทีโอดอร์อาโดโนและก็แม็กซ์ฮอกไมเยอร์นะครับผมเพราะเขามองว่า ระบบทุนนิยมเนี่ยดนตรีศิลปะบริสุทธิ์อีกต่อไปนะครับผมแต่ได้กลายมาเป็นสินค้าที่ถูกผลิตวางแผน ควบคุมและเผยแพร่ใต้ตรรกะของกำไรและควบคุมมวลชนด้วยเช่นกันนะครับ ดนตรีจำนวนมากที่หมุนเวียนอยู่ในระบบตลาดที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับจึงเป็นผลลัพธ์ของการผลิตอุตสาหกรรมซึ่งเน้นความซ้ำซาก อย่างเช่นติดหูง่าย เอื้อง่ายต่อการบริโภคนะครับผมอย่างไร้การตั้งคำถามหนึ่งในบทบาทสำคัญของดนตรีในอุตสาหกรรมวัฒนธรรมเนี่ยก็คืออะไรครับ การเป็นเครื่องมือของรัฐและทุนนิยมนะครับผมรวมไปถึงอุดมการณ์หลักเช่นอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็คือความภักดีต่อชาติความรักชาติความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาติเป็นการเชื่อฟังต่ออำนาจที่จะมาควบคุมเรา นะครับการยอมรับว่าบทบาททางสังคมที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยอย่างเช่นว่าเพลงชาติเป็นการเพลงที่เป็นเพลงที่ปลุกใจเป็นเพลงที่โฆษณา หรือแม้แต่เพลงรักในเชิงอนุรักษ์นิยมเนี่ยต่างก็มีบทบาทในการผลิตซ้ำความคิดเหล่านี้อย่างแนบเนียนกันนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย ดนตรียังทำหน้าที่เป็นเครื่องมือในการจัดระเบียบความรู้สึกของเราด้วย เช่นการใช้เพลงในห้างสรรพสินค้าถ้าเกิดว่าเราเดินไปในห้างหรือว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็มีเสียงบรรยายจากดนตรีเข้ามาเป็นบรรยากาศนะครับผมหรือการใช้ดนตรีในโรงเรียนในกองทัพเพื่อสร้างความเป็นวินัยความเป็นสามัคคีความเป็นร่วมมือกันนะครับนี่คือกระบวนการที่ทำให้ดนตรีเนี่ยไม่ใช่แค่เสียงแต่กลายมาเป็นอำนาจที่มันควบคุมแม้กระทั่งอารมณ์และก็พฤติกรรมของผู้คนด้วยในระดับโครงสร้างของอุตสาหกรรมดนตรีเนี่ย มันยังสามารถสะท้อนถึงความสัมพันธ์เชิงอำนาจอย่างชัดเจนดนตรีมันถูกผลิตควบคุมเนื้อหาอยู่เนี่ยแม้ว่าดนตรีเนี่ยจะ มีศักยภาพในการต่อต้านและก็ปลดแอกทางการเมืองได้แต่ในกรอบคิดของอุตสาหกรรมวัฒนธรรมเนี่ยดนตรีจำนวนมากกลับทำหน้าที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงนะครับคือต้องเข้าใจก่อนว่ามันทำให้ผู้ฟังเนี่ยกลายมาเป็นผู้บริโภคที่เฉยชากลายมาเป็นผู้บริโภคที่วานอนสอนง่ายชี้นกเป็นนกชี้น้ำเป็นน้ำนะครับก็คือพึ่งพอใจในความบันเทิงชั่วคราวโดยไม่มีแรงจูงใจและก็ไม่ได้มีการตั้งคำถามท้าทายอำนาจที่มันกดทับอยู่ ดนตรีจึงไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่ว่าเราฟังแต่เป็นสิ่งที่เราถูกทำให้เราเนี่ยฟังและบริโภคควบคุมทางอารมณ์ ของเราด้วยเช่นกันสิ่งที่ผมได้เล่ามาเมื่อสักครู่เนี่ยพอที่จะเห็นภาพแล้วนะครับว่าไอ้ดนตรีเนี่ยมันเข้ามาควบคุมเราอย่างไรไม่ว่าจะเป็นรัฐเนี่ย มีกลวิธีอย่างไร ทุนนิยมเนี่ยมีวิธีการอย่างไร ในชีวิตประจำวันของเรา คือเอาง่ายๆว่าเราฟังเพลงเนี่ยเราไม่ได้ตั้งคำถามหรอกว่า ทำไมเราต้องฟังเพลง ใช่ปะ เพราะว่ามันเกิดจากที่ว่าเราชินชากับมันไปแล้ว อย่างไรแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาพูดคุยในเชิงของอิสลามทำไมถึงห้ามการร้องรำทำเพลงแต่ว่าผมจะไม่เข้าไปในเชิงลึกของวิชาการศาสนา นะครับผมทุกคนต่างก็ยอมรับว่าทั้ง4มัซฮับเนี่ยต่อต้านเพลงทั้งนั้นส่วนเพลงที่ได้รับอนุญาตเนี่ยก็คือเพลงอย่างไรนั้นไว้ให้เราไปค้นหากันเองดนตรีที่ได้รับการอนุญาตเนี่ย คือดนตรีอะไรบ้างแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันคือเพลงที่ฮารอม อย่างเช่นว่า ในอิสลามเนี่ย เรารู้เรื่องของชีริกเรารู้เรื่องของการตั้งภาคีเพลงในปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นอย่างเช่นผมขอไปศึกษามาแล้วกัน เราก็จะพบเพลงบางเพลงที่มีเนื้อหาอย่างเช่นว่าลิขิตกำหนดไว้ฟ้าทำให้เราได้รักกันโปรดส่งใครมารักฉันทีคือเพลงอะไรก็ตามแต่ที่มีเนื้อหาที่มันสุ่มเสี่ยงที่เข้าข่ายชีริกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากแม้ว่าเราจะฟังอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้เชื่อแต่ว่าการฟังนั้นเนี่ยมันทำให้การฟังของเราเนี่ยเป็นการสนับสนุนสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นได้คือเราต้องเข้าใจประการหนึ่งก็คือว่าอีมานของเราเนี่ยต้องสัมพันธ์อย่าง3อย่างด้วยกันก็คือกายวาจาใจนะครับผม หมายถึงอย่างไรนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยแต่งตัวแล้วก็ใส่necessary เนี่ยก็คือใส่ เครื่องแต่งกายเครื่องประดับแล้วกันใช่คือบางคนอย่างเช่นบางคนเนี่ยใส่เครื่องประดับอย่างเช่นใส่สร้อยคอที่มีรูปไม้กางเขน นะแล้วก็เนียตตั้งใจบอกกับตัวเองว่าที่ฉันใส่เนี่ยมันคือความสวยงามมันเราไม่ได้เชื่อนะเราใส่เพื่อความสวยงามเท่านั้น นะครับซึ่งในหลักอิสลามแล้วเนี่ยต่อให้คุณคิดแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าอีหม่านเราต้องสัมพันธ์กายวาจาใจก็เช่นเดียวกันกับสิ่งที่ว่าเราฟังเพลง แม้ว่าเราฟังเพลงเนี่ยเราก็จะบอกว่าไอ้เนื้อหาที่เราฟังเนี่ยเราไม่ได้เลื่อมใสที่เชื่อในเนื้อหาเหล่านั้นแต่ว่าเราแค่ฟังเพื่อบันเทิงก็ไม่ได้เหมือนกัน นะครับเพราะอีหม่านมันต้องสัมพันธ์ด้วยกายวาจาใจ นะครับกายเป็นอย่างไรวาจาก็ต้องเป็นอย่างนั้นคนมุสลิมเราบางกลุ่มก็จะมองว่าเรามันสุดโต่งเรามันสุดโต่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ว่าเขาห้ามเรื่องเพลงเนี่ยเพราะมันคือการที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยออกห่างจากศาสนาอิสลามมากขึ้น ทำให้เกิดการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์มากขึ้น และเราไม่ได้พูดถึงในเรื่องของอย่างเช่น เรายังไม่ได้วิพากษ์ไปถึงว่าไอ้ดนตรีเนี่ยมันทำให้คนคนหนึ่งฆ่าตัวตายได้อย่างไร นะครับเดี๋ยวเราก็ยังไม่ได้วิพากษ์ว่าไอ้ดนตรีเนี่ยมันนำมาซึ่งสิ่งชั่วร้ายอีกหลากหลายอย่างอย่างไรแล้วเนี่ยนะครับในคำพูดของเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เนี่ยรอฮิมะฮุมุลลอฮ์นะครับ กล่าวถึงสำนวนการห้ามดนตรีอย่างไรรู้ไหมท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกว่า หากการเมานั้นคือสุรา และสุรานั้นคือความเมาไม้ของสติปัญญา และดนตรีนั้นคือความเมามายของหัวใจและจิตวิญญาณ ดนตรีมาอาซิฟนะครับเป็นเครื่องดื่มของแอลกอฮอล์ของจิตวิญญาณและสิ่งที่ทำให้จิตวิญญาณเนี่ย เลวร้ายยิ่งกว่าเครื่องดื่มที่ทำให้มึนเมาเราหลีกหนีไม่พ้นนะครับว่าดนตรีเนี่ยก็จะอยู่กับสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับเอาง่ายๆนะครับว่าในยุคของประวัติศาสตร์หนึ่งในเหตุผลของอาณาจักรอิสลามล่มสลายเนี่ย ในตอนที่ออตโตมันปกครองเนี่ยมีรายงานจากนักบูรพาคดีนะครับผมให้ข้อมูลว่า หนึ่งในการล่มสลายของอาณาจักรออตโตมันก็คือว่าการละเลย เรื่องของการให้ความสำคัญศาสนาแล้วไปเน้นหนักความสำคัญในเรื่องของซูฟีภายหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของผู้หญิงที่เต้นระบำหน้าท้องด้วยกับการเอาดนตรีไปเป็นตัวประกอบคือเรายังไม่ได้พูดถึงว่าไอ้ดนตรีเนี่ยไปควบคุมผู้หญิงอย่างไรและผู้หญิงก็ต้องตกอยู่ในสภาวะ ของวัตถุทางเพศขึ้นมาในรัฐ นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศเนี่ยผมได้มีหัวข้อ พูดคุยแล้วนะครับซึ่งเป็นคลิปแรกของ Talib Talk ที่อัปเดตลงไปนะครับสามารถไปย้อนฟังได้นะครับก็คือจะเป็นการอธิบายว่าผู้หญิงกลายมาเป็นวัตถุทางเพศได้อย่างไรนะครับในโลกยุคสมัยใหม่ก่อนที่ว่าผมจะปิดรายการนี้นะครับสิ่งที่ว่าผมได้ยกข้อมูลมาแล้วก็พูดคุยกันเนี่ยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ฟังนะครับเดี๋ยวไว้ติดตามTalib Club ใน Spotify ได้นะครับผมมีรายการอัปเดตทางสังคมศาสตร์และรัฐศาสตร์การเมืองรวมไปถึงเรื่องของศาสนาในอนาคตต่อไปนะครับผม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์